นี่นายไปเล่นเบสบอลกับฉันไหมคอย เออก็ได้สิแต่นายรู้ไหมว่าจิมมี่น่ะอยู่ไหน โอ้จริงสิจิมมี่ฉันก็ไม่ได้เห็นนานแล้วว่าเขาหายไปไหน เออ หายตั้งสามวันไหนเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหายไปไหนอะนะ เฮ้ยงั้นเราก็คงต้องไปตามหาจิมมี่สักหน่อยแล้วไปกันเถอะเพื่อน โอเคได้เลยคอยไปกันพี่ เฮ้ยนั่นมันไอ้จิมมี่นี่เนาะจิมมี่แกสบายดีไหม เจ้าน่ะไม่ได้ยินสิ่งที่พวกนายพูดหรอกนะเพราะว่าเจ้าน่ะมันหลับอยู่มันโดนยาสลบใช่ไง แล้วทำไมแกต้อง ลักพาตัวจิมมี่ด้วยแกเป็นใคร <laughs> ฉันแค่อยากคลายเครียดโดยกัน จับเพื่อนคนอื่นมาแล้วก็พอล่อให้คนอื่นมาแล้วก็ระเบิดทิ้งไงฮะแกบ้าวะเนี่ยนี่จะมีระเบิดเว้ย เฮ้ยไอ้คอยหลบแล้วระเบิดละ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้คอยระวัง เออหนีแล้วเว้ยไปด้วยเอาเฮ้ยปิดเสียงรออะไร เอาเฮ้ย เอ้ยเอาไปไหนอะเออ อ่ะเฮือ โอ้ยเจ็บขาโอ้ยเจ็บขาโอ้ยโอ้ยสะเก็ดระเบิด ฮ่าฮ่าวันนี้มันตายของแกแล้วตายซะยู ผมขอโทษครับ ขอโทษแล้วมันหายเหรอฉันจะฆ่าแก ยอด ตายซะ เฮ้ยตายซะเฮ้ย ฮ่าฮ่าไอ้เพื่อไอ้ข่อยช่วยฉันด้วย เจ้านี้ฉันเละไม่เหลือท่าแล้วโอเคนี่เอายาไปโอ้โหโอ้โหจะโอ้ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเค ใจมาก เฮ้ยเราจะช่วยจิมมี่ยังไงดีเนี่ยโอ้ขาหัก โอเคเราจะตัดเชือกลงมา ระวังนะถ้าเราตัดผิดเราเผลอไปเอื้อ โอเค ไหนเอายามาไหมเพื่อน โอเคนี่อ่ะยา ยาอันเดิมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นมาทุกคนโอ้ย อ้าวนายเอายารักษาให้เขาสิ อ่ะ เอิ่ม เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่มีไม่มีเอาใหม่เทคสอง action โอ้ขอบใจพวกนายมากเลยนะที่มาช่วยฉัน ไม่เป็นไรหรอกจิมมี่ใช่ไหมคอยใช่แล้วฮ่า เราไปเล่นเบสบอลกันเถอะโอเคได้เลยพวกนายแต่ก่อนอื่นที่ขออะไรบางอย่างได้ไหมจิมมี่อะไรเหรอ สิ่งที่ฉันไม่ขอคือ ตายซะอ้าว จะทำอะไร ขาหักแค่นี้ก็ต้องโดนฟาดหัว แล้วมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย